สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป สี่ เหมือนเช่นเคยนะคะ และตอนนี้ก็ยังพบกับครูอ้อนคนเดิมค่ะ
ค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของแข็งมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ของแข็งมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่นั้น ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะมาให้นักเรียนลองสังเกตนะคะ คุณครูมีแก้วด้วยกันสองใบนะคะ โดยครูจะใส่น้ำในระดับที่เท่ากันนะคะ และสังเกตข้างๆแก้วนะคะ คุณครูจะมีขีด ของน้ำและก็จะมีขีดบอกระดับน้ำอยู่ ซึ่งถ้าเราสังเกตตอนนี้เราจะเห็นว่า ระดับน้ำมันเท่ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณครูนะคะ หย่อนก้อนหินลงไปในแก้วภาพดังภาพใบขวามือนะคะ แล้วให้นักเรียนลองคาดคะเนดูสิคะว่าถ้าคุณครูนะคะ หย่อนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ย ระดับของน้ำในแก้วใบขวามือนี้จะมีลักษณะอย่างไร ครูให้เวลาเด็กๆในการคาดคะเนคำตอบนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการทดลองพร้อมๆกันนะคะว่าถ้าเกิดคุณครูได้มีการ หย่อนก้อนหินลงไปในแก้วใบขวามือจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนของแข็งมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ชั่งมวลของก้อนหิน อ่านมวลของก้อนหิน บันทึกผล เตรียมแก้วพลาสติกใสจำนวนสองใบ เติมน้ำลงในแก้วใบละประมาณครึ่งแก้วเท่าๆกัน หย่อนก้อนหินลงในแก้วใบหนึ่ง สังเกตระดับน้ำในแก้วทั้งสองใบ บันทึกผล
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลการทดลองตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมคะ อ่า ทีนี้คุณครูมีคำถามอยู่ห้าข้อนะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันตอบคำถาม คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่า เมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในในน้ำนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนหรือแตกต่างจากสิ่งที่คาดคะเนอย่างไร อ่า คำถามข้อที่สองนะคะ ถามว่า เมื่อก้อนหิน ลงไปอยู่ในแก้ว น้ำที่เคยอยู่ตรงนั้นไปอยู่ที่ไหนรู้ได้อย่างไร คำถามข้อที่สามนะคะ ก้อนหินต้องการที่อยู่หรือไม่รู้ได้อย่างไรอ่า คำถามต่อไปนะคะ คำถามข้อที่สี่ถามว่า จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการ การต้องการที่อยู่ของหินนะคะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่า สรุปได้ว่า ของแข็ง มีมวลนะคะ มีรูปร่างคงที่ และต้องการที่อยู่นั่นเองค่ะ